เราทำบุญเสร็จเราก็ต้องกรวดน้ำให้พระแม่ธรณีใช่ไหมคะ วัดนี้จะเป็นที่เดียวในประเทศไทยนะคะ ที่มีที่หยาดน้ำให้พระแม่ธรณีอยู่กลางวิหารเลย เพราะอะไรคะถึงการกรวดน้ำถึงต้องให้ระลึกถึงพระแม่ธรณีรับทราบ
ตอนที่พระพุทธองค์ทรงนั่งอยู่ที่รัตนบัลลังก์ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์เพื่อทำสมาธิจิต ในขณะนั้นก็มีพญาชินมารพร้อมด้วยเหล่าเสนามารมาชิงรัตนบัลลังก์ พระพุทธองค์ก็ได้อธิษฐานจิตแล้วก็ชี้นิ้วลงไปที่แม่ธรณี อธิษฐานจิตว่าขอให้แม่ธรณีจงมาเป็นสักขีพยานในรัตนบัลลังก์อันประเสริฐนี้ แต่ว่าแม่ธรณีเป็นเทพเจ้าองค์เล็กๆ ไม่มีอะไรที่จะมาต่อสู้กับพญามารได้ ก็ได้สยายเกศาเส้นผมอธิษฐานจิตว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ได้หลั่งน้ำซีโนทกตกลงบนศีรษะของข้าพเจ้า เพื่อหวังโพธิญาณมีมากฉันใด ขอให้น้ำหลั่งไหลออกมามากฉันนั้น น้ำก็หลั่งไหลออกมาจากมวยเกศาทำให้พญาชินมารนั้นพ่ายแพ้ต่อพระบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ใครก็ตามที่ได้ทำบุญแล้วก็ได้กรวดน้ำลงบนองค์ของพระแม่ธรณี พระแม่ธรณีก็จะจำได้ว่าใครมาทำบุญบ้าง